สถานีนี้ที่รัก โดยทิพย์ทิวา บทที่ ยี่สิบเอ็ด ภาพอดีต นี่น้องชายฉันค่ะ ชื่อกมลภพ ที่ฉันเล่าว่าเขาชอบอาซิโมไงคะ ขวัญบงกชบอก เมื่อมายืนอยู่หน้าทางเข้าโรงรถ ซึ่งตรงหน้าของเขาเป็นเด็กหนุ่ม วัยราวยี่สิบต้นๆ กำลังคร่ำเคร่งอยู่กับการประกอบชิ้นส่วนลงบนหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง เหมือนจิตใจจมดิ่ง อยู่กับสิ่งตรงหน้า จนไม่รู้สึกว่ามีคนมายืนจับตามองอยู่ ภาพที่อยู่ตรงหน้าของเขาทำให้กฤษรู้สึกราวกับว่าตัวเองเป็นผู้ที่อยู่ตรงนั้น นั่นเป็นภาพในช่วงอายุยี่สิบต้นๆของเขา ที่หมกตัวอยู่ในห้องเก็บของ ด้านข้างเรียงรายไปด้วยวัสดุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมาย ด้านหน้าของเขาก็คือหุ่นยนต์ที่เขานำชิ้นส่วนต่างๆมาประติดประต่อกันจนเป็นรูปเป็นร่าง แล้วเขียนรายละเอียดและวาดรูปชิ้นส่วนแต่ละชิ้นลงบนกระดาษ พร้อมด้วยร่างวงจรการทำงาน และเขียนสมการต่างๆไว้ในนั้น เพื่อให้ย้อนกลับมาดูขั้นตอนต่างๆได้ในคราวหลัง ภพ พี่มีอะไรจะคุยด้วยหน่อย ขวัญบงกชเดินเข้าไปหาน้องชาย กมลภพหันมองพี่สาวด้วยสีหน้าประหลาดใจ พี่ขวัญมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เมื่อกี้เอง แล้วทำอะไรอยู่นั่น เธอถามพลางไปจับเจ้าเหล็กที่น้องชายประกอบชิ้นส่วนอยู่ ซ่อมเจ้ากระป๋องน่ะ เมื่อวานจะลองเอามันไปช่วยพ่อดำไหลบัว ไม่รู้พลาดตรงไหน ตอนอยู่บนบกมันก็เดินได้ดีอยู่ พอลงน้ำก็จมไปซะเฉยๆ ทั้งๆที่คำนวณไว้ดีแล้วว่ามันไม่น่าจะมีปัญหา คนเป็นน้องชายอธิบาย ชายหนุ่มที่ยืนมองการสนทนาระหว่างพี่ชายกับน้องสาวอยู่ เดินเข้ามาหาแล้วสอบถาม เกิดอะไรขึ้นหรือครับ ชายหนุ่มรุ่นน้องทำหน้าสงสัย พลางหันมองพี่สาวเลิ่กลั่ก เออ พี่ขวัญพาใครมา เอ่ยถามตะกุกตะกัก พลางมองแขกผู้มาเยือนอย่างไม่อยากเชื่อสายตา ขวัญบงกชจึงหันมาแนะนำ อ้อ นี่เจ้านายพี่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤษวัชรเมธา หญิงสาวแนะนำทั้งชื่อและตำแหน่ง เพื่อจะได้ไม่ต้องอธิบายอะไรกันอีก คนเป็นน้องชายแสดงสีหน้าดีใจอย่างที่สุด ก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างลนลาน อาจารย์กฤษ อาจารย์กฤษจริงๆด้วย อาจารย์รู้ไหมครับ ผมติดตามผลงานอาจารย์มาตลอดเลย แล้วก็ไอ้เจ้ากระป๋องตัวนี้ ผมก็ดาวน์โหลดวิทยานิพนธ์ของอาจารย์มาอ่านแล้วลองทำตาม แต่ดัดแปลงเพื่อใช้งานกับนาบัวของพ่อครับ กมลภพพยายามนำเสนอผลงานของตัวเองให้เจ้าของวิทยานิพนธ์ดู หรือครับ อาจารย์หนุ่มยิ้มน้ำตาซึม พูดอะไรไม่ออก เพราะเคยแต่สอนลูกศิษย์ในมหาวิทยาลัย เลยไม่รู้ว่าวิทยานิพนธ์ที่ตนทำไว้ ก็สามารถสร้างลูกศิษย์นอกสถาบันเพิ่มขึ้นอีกคน ครับ พ่อผมแก่มากแล้ว แกชอบบ่นปวดเข่า ผมก็ไม่อยากให้แกทำงาน เลยว่าจะประดิษฐ์เจ้ากระป๋องนี่ละครับ ไปช่วยงานแก ลูกศิษย์คนใหม่บอก ดีจริง แล้วไหนบอกว่ามีปัญหา เขาถาม ครับ มีนิดหน่อย คาดว่าเป็นที่แรงดันไฟครับ ใช้งานในนาบัวใช่ไหม เดี๋ยวจะช่วยคำนวณให้ อาจารย์หนุ่มว่าแล้ว ก็หยิบปากกาและกระดาษที่วางไว้บนโต๊ะอยู่ แล้วขีดเขียนอยู่ครู่หนึ่ง ลองทำตามสมการนี้ เขาว่าขวัญบงกชมองอย่างงงๆ เพราะแม้เธอจะเก่งคณิตศาสตร์ แต่ความรู้เรื่องไฟฟ้า เธออยู่ระดับสอบตก จึงดูสมการที่เจ้านายเขียนอย่างไรก็ไม่เข้าใจ ส่วนคนเป็นน้องชายเอาไปดูเพียงไม่นานก็ยิ้มแป้น ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวผมลองทำเลย บอกแล้วก็ไม่สนใจใครอีก ก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองต่อไป จนคนเป็นพี่สาวทำท่าจะเอ่ยเรียก เพราะยังไม่ได้คุยเรื่องธุระ ไม่เป็นไร ผมรอได้ คนเป็นเจ้านายของเธอเอ่ยขึ้น เมื่อรู้ว่าเธอกำลังจะทำอะไร หญิงสาวชะงักแล้วหันหน้ามอง เอาเถอะ ผมก็อยากรู้ว่าเขาจะแก้ไขได้ตรงกับที่ผมบอกหรือเปล่า ระหว่างรอผมว่าเราออกไปเดินดูอะไรข้างนอกกันดีกว่า เขาว่าอย่างนั้น จะเดินดูอะไรคะ ที่นี่ไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแต่นาบัว เธอว่า ก็นาบัวนั่นแหละที่ผมอยากดู ไม่เคยเห็นเขาทำนาบัวจริงๆเลยสักครั้ง เคยดูแต่ข่าวในทีวี ก็ได้ค่ะ ขวัญบงกชเดินนำเจ้านายหนุ่มไปยังนาบัว ซึ่งตอนนี้ดอกกำลังบานสะพรั่ง เขามองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วคลี่ยิ้ม สวยจังเลย มีเรือด้วย คุณพายเรือเป็นไหม เขาถาม หญิงสาวพยักหน้า คำถามนั้นทำให้เธอเดาว่าเขาคงอยากนั่งเรือ เป็นค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะพาคุณพายเรือเก็บสายบัวนะคะ ตอนเย็นจะได้ทำกระต้มกะทิสายบัวปลาทูก่อนกลับ ดีจริง ผมไม่เคยนั่งเรือแบบนี้เลย ว่าแล้วก็ก้าวเท้าตามเจ้าของนาบัวไปลงเรือที่จอดเทียบท่าอยู่ หลังจากลงไปนั่งในเรือ ขวัญบงกชก็จ้วงฝีพายอย่างเอื่อยๆ โดยที่ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ด้วย ได้แต่กวาดตามองไปรอบบริเวณนาบัวที่พื้นที่กว้างขวาง ใบหน้าของเขาระรื่นผ่องใส เมื่อได้สัมผัสกับลมเย็นๆ ที่โชยเอื่อยมาปะทะร่างกายในยามบ่ายที่แดดไม่แรงนัก เมื่อพายเรือมาถึงกลางนาบัว ขวัญบงกชก็ชี้ชวนให้ดูเพื่อไม่ให้คนที่มาด้วยนั่งเงียบจนเกินไป บัวสีชมพูนั่นเรียกบัวสัตบงกชค่ะ ส่วนสีขาวฝั่งโน้นบัวหลวง เธอชี้ไปยังนาบัวสองแปลงที่แยกอยู่คนละฝั่งกับแปลงที่เธอพายเรืออยู่ อ้อ แล้วสายบัวกับไหลบัวล่ะ เป็นยังไง เขาถาม เพราะเมื่อสักครู่นี้คุยกันเรื่องจะให้เจ้ากระป๋องปลูกไหลบัว แล้วก่อนลงเรือ ขวัญบงกชก็บอกว่าจะเก็บสายบัวไปต้มกะทิปลาทูอีก จึงไม่รู้ว่าสายบัวกับไหลมันต่างกันอย่างไร อ้อ ไหลบัวคือส่วนที่แยกหน่อออกมาจากต้นเดิมค่ะ เง่าบัวจะแทงก้านออกมาด้านข้าง แล้วไหลเลียบไปกับพื้นดิน ฝังตัวลงในดินแล้วเกิดเง่าใหม่ขึ้นมา เราจะเอาไปปลูกต่อเพื่อขยายพันธุ์หรือจะนำไปทำอาหารก็ได้ค่ะ ส่วนสายบัวคือส่วนของก้านดอกบัว ซึ่งนิยมเอามากินกันจะเป็นจำพวกบัวอุบลชาติค่ะ มีหลายสายพันธุ์ อย่างในนาที่เรากำลังพายอยู่นี่ไงคะ นี่คือสายพันธุ์บัวสาย ซึ่งเราจะเก็บส่วนของก้านบัวที่ติดกับดอกบัวและเง่าบัวไปทำอาหาร เดี๋ยวฉันจะเก็บมาให้คุณดูนะคะ เธอเอื้อมมือไปคว้าดอกบัวดอกหนึ่ง เพื่อจะสาธิตให้เขาเห็น แต่ดอกบัวสายที่เธอเลือกยึดแน่นเหลือเกิน จึงต้องออกแรงเยอะมากขึ้น จึงทำให้เรือโคลงจนเกือบล่ม ชายหนุ่มจึงผวา เข้าคว้าร่างบางเอาไว้ตามสัญชาตญาณ เพื่อรักษาสมดุลของเรือเอาไว้ เป็นผลให้เจ้าของเรือร่างเล็กนั้นเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของเขา แล้วภาพฉากรักในตำนานของละครโทรทัศน์เรื่องหนึ่ง ที่เขาเคยดูกับมารดาเมื่อสิบกว่าปีก่อนก็ผุดขึ้นมา คนที่อยู่ในอ้อมกอดของเขา เปลี่ยนจากเสื้อผ้าในยุคปัจจุบัน เป็นนุ่งโจงห่มสบายเหลือง ทำท่าทีเอียงอายได้อย่างน่ารักอยู่ในเรือ ซึ่งทั้งสองกำลังอยู่ในบึงบัว เช่นเดียวกับเขาและเธอในตอนนี้ เกือบตกน้ำแล้วเห็นไหม ถ้าพี่จับเจ้าไว้ไม่ทัน ก็คงได้เปียกปอนกลับบ้านกันหรอก เสียงนุ่มทุ้มของขุนไกร ในละครเรื่องสายโลหิต บทประพันธ์ของโสภาคสุวรรณ ก้องขึ้นในหัวของเขา ต่อด้วยคำแก้ตัวอย่างน่าเอ็นดูของสาวน้อยดาวเรือง ยังตั้งตัวไม่ติดเลยค่ะ บัวกอนี้ยึดรากโคลนตมเหนียวแน่นจัง ไปกออื่นดีกว่าค่ะ จากนั้นภาพคำพูดมากมายระหว่างพระนางก็กระจ่างชัด ราวกับเขาเป็นผู้แสดง เมื่อคำพูดของพระนางลื่นไหลไปยังคำพูดหนึ่งของพระเอกในฉากเดียวกัน ซึ่งพระเอกพรรณนาว่า พี่กลับมาพระนครยังไม่ได้พักเลย เหนื่อยสายตัวแทบขาด เหนื่อยหลายอย่างกับชาวกรุง กลับมาพระนครคราวนี้ทุกข์ใจมาก แต่เมื่อมาพบเจ้าแล้ว ความทุกข์ใจก็คลายลง เจ้าเหมือนกับฝนต้นฤดูที่มาทำความชุ่มชื้นให้แก่ผืนดินที่แห้งแล้ง หัวใจพี่มันแห้งผาก เหมือนกับแผ่นดินที่ไร้ฝนมานานเต็มที เจ้าเป็นคนย้อมหัวใจพี่ให้มีสุข เจ้ารู้บ้างหรือเปล่า ดาวเรืองยิ้มเอียงอาย แล้วกล่าวว่า พี่ไกลอยู่ทางโน้นแห้งแล้งนัก ทำไมไม่กลับมาพระนครเล่าคะ ขุนไกรจึงตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มทุ้ม และดวงตาที่พริบพราวว่า งานทางโน้นน่ะ ยังไม่เว้นว่างเลย ท่านเจ้าเมืองให้พี่เป็นคนฝึกทหารหัวเมือง ฝึกปรือหุ่น เวลานี้ มังระโอรสองค์ที่สองของอลองพญาเข้ารับราชสมบัติ ก็คงจะเข้าตีเมืองถวาย พี่ไม่ไว้ใจเลย คราวก่อนที่ข้าศึกเผากรุง ทำให้ราษฎรเดือดร้อน ผู้คนที่อยู่ในเรือก็ตายเกลื่อนแม่น้ำ พี่ยังจำได้ดี จะไปพูดกับใครเขา ก็หาว่าพี่เป็นไข้สงคราม แต่พี่ไม่เคยไว้ใจข้าศึกเลยนะ ขุนไกรพร่ำพรรณนา พี่ไกลหมายความว่า ดาวเรืองทำท่าตกใจกับเรื่องสงครามที่กล่าวถึง ขุนไกรจึงโอบกอดเพื่อปลอบใจ เจ้าอย่าตระหนกไปเลยนะดาวเรือง พี่น่ะเป็นคนที่เตรียมความพร้อมแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร ก็เลยอยู่ในกรุงไม่ได้ เพราะเขาพากันลืมเสียงปืน กลิ่นควันไฟไหม้คลุ้ง พากันลืมสงครามกันเสียสิ้น เจ้าไม่เห็นหรือว่าชาวกรุงพากันสนใจแต่ความสนุกสนานเฮฮา เสพสุรายาเมา การฝึกฝนอาวุธสำหรับพิชัยสงครามกำลังจะเสื่อมสูญไปทุกวัน พี่จึงเป็นคนแปลก แปลกหู แปลกตาจากเพื่อนฝูงไปเสียแล้ว ที่ไม่รู้จักลืม อะไรไม่รู้ มันคอยมาสะกิดใจ สะกิดความรู้สึก เจ้าฟังแล้วก็อย่ากังวลไปเลยนะ ที่พี่พูดก็เพื่อจะบอกให้เจ้ารู้ว่าพี่ยังไม่ลืม เลิกพูดเรื่องสงครามกันเถอะนะ ไหน เจ้าใช้แป้งอะไรชโลมตัว กลิ่นถึงได้หอมทน ไม่จางลมง่ายแบบนี้ ชายหนุ่มโน้มตัวเข้าไปหา เพื่อสูดดมกลิ่นหอมแล้วถอยกลับมา พี่จะไม่รังแกเจ้าให้มากไปกว่านี้ แต่อีกไม่กี่วัน พี่ก็ต้องกลับไปราชการแล้วล่ะ ขอชื่นใจแก้มเนียนๆสักครั้งได้ไหมเอ่ย ว่าแล้วก็จู่โจมหอมแก้มเนียนใส่นั่น ชื่นใจจริงนะ แม่คุณของพี่ ด็อกเตอร์คะ ด็อกเตอร์ เออ ปล่อย ปล่อยขวัญก่อนค่ะ ขวัญบงกชดันคนตรงหน้าที่โอบกอดเธอแน่นขึ้นทุกที ดวงตาของเขาก็จับจ้องใบหน้าของเธอ และเคลื่อนเข้ามาใกล้ จนลมหายใจอุ่นๆ ดินรดพวงแก้ม ชายหนุ่มถึงรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วรีบปล่อยผู้ช่วยสาวทันที แต่กลิ่นหอมอ่อนละมุนจากร่างกายของเธอ ก็ยังกลุ่นติดจมูก จนทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะไปเช่นกัน เออ ผม ผมแค่กลัวว่าคุณจะตกน้ำตกท่าไป ขอโทษจริงๆ ว่าแล้วเอามือลูบท้ายทอยแก้เก้อภาพขุนไกรต่อสู้กับสงครามและการฆ่าฟันกันเอาชีวิตกันด้วยหอกดาบมาลายหายไป กลับกลายมาเป็นตัวของเขาเองที่กำลังต่อสู้อยู่ในสงครามแห่งเทคโนโลยีกับต่างชาติที่เข้ามาสูบเงินคนในชาติไปอย่างที่ยากจะควบคุม ชายหนุ่มถอนใจหนักๆก่อนจะก้มมองคนที่กำลังก้มหน้านิ่งเพราะหัวใจเต้นไม่เป็นสัมจากความใกล้ชิดเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเธอไม่เอ่ยทักเสียก่อนเขาคงจะหอมแก้มเธอไปแล้วแน่ๆ เออ ผมเข้าใจเรื่องไหลบัวกับสายบัวแล้วล่ะ คุณพายเรือสิ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเก็บเอง เขาว่าอย่างนั้น เพื่อลดความประดักประเดิดที่ทำให้เขาเองก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเช่นกัน ค่ะ หญิงสาวรับคำ ยังมีอาการขัดเขิน แก้มก็แดงเรื่ออยู่เช่นเดิม เขายิ้มนิดนึง แล้วจึงหาเรื่องชวนคุยต่อ เออ คุณชื่อขวัญบงกช บงกชแปลว่าดอกบัวใช่ไหม ค่ะ คุณพ่อบอกว่า บัวเป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวเรามาหลายรุ่น ท่านจึงตั้งชื่อฉันว่าขวัญบงกช เพราะจะได้เป็นขวัญของเหล่าบัวทั้งหลาย ส่วนน้องชายของฉัน ชื่อกมลภพ ก็แปลว่าเกิดจากบัวค่ะ เธอเล่าที่มาของชื่อให้ฟัง แล้วทำไมคุณกับน้องคุณถึงชอบเรื่องเทคโนโลยีและเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรพวกนั้นล่ะ เขาถาม คุณก็เห็นนี่คะ ว่าพ่อฉันไม่เหมือนใคร ฉันกับน้องมีพ่อเพียงคนเดียว ซึ่งเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ดังนั้นพ่อชอบเรื่องเครื่องยนต์กลไก ท่านซ่อมโน่นซ่อมนี่ให้ฉันเห็นมาตั้งแต่เด็ก เลยกลายเป็นความชอบโดยไม่รู้ตัว แต่ฉันก็ไม่เคยคิดจะให้พ่อเลิกทำนาบัวหรอกนะคะ ส่วนภพก็เหมือนกัน เขาก็พยายามคิดเครื่องจักรขึ้นมา เพื่อทดแทนแรงงานคน ซึ่งหายากมากขึ้นทุกที เรารักนาบัวพอๆกับรักหุ่นยนต์นั่นล่ะค่ะ และพ่อของฉันก็ชอบด้วยนะ ที่ฉันกับน้องเป็นแบบนี้ ท่านพยายามสนับสนุนให้ฉันทำในสิ่งที่ฉันรักมาตลอด เธอตอบ ผมชักชอบพ่อคุณซะแล้วสิ ว่าด้วยสายตาพริบพราว ใจเร่าเร่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้มากขึ้นทุกที เออ เก็บสายบัวเถอะค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบกลับแล้วนะคะ ไม่งั้นจะถึงกรุงเทพดึกเกินไป หญิงสาวบอกแก้อาการขวยเขิน เมื่อเห็นสายตาที่เขามองเธอ หวานฉ่ำมากขึ้นทุกที จนดวงหน้าขาวเนียน ร้อนวูบวาบไปหมด เธอไม่อยากเข้าข้างตัวเองหรอกว่าเขากำลังรู้สึกพิเศษกับเธอ เพราะเมื่อมองถึงความต่างระหว่างเขากับเธอแล้ว หญิงสาวไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า เธอคงทำได้แค่แอบชื่นชอบเขาอยู่ห่างๆเท่านั้น เพราะไม่ว่าฐานะ หน้าตา การศึกษา หรือรสนิยมต่างๆ ห่างจากเขาราวฟ้ากับเหว ส่วนอายุแม้เขาจะมากกว่า แต่เขาคงอยากได้ผู้หญิงสวยๆ การศึกษาดีๆ อายุน้อยกว่าสามสิบ มากกว่าสาวแก่โหนคานอย่างเธอเป็นแน่ คิดแล้วก็ได้แต่ถอนใจ แล้วเอื้อมมือไปเก็บสายบัวใส่เรือจนได้เป็นกองใหญ่ จึงพายกลับ ขวัญบงกชพาเจ้านายหนุ่มขึ้นไปบนเรือนไม้แล้วให้เขานั่งตรงชานบ้าน ซึ่งมีพื้นที่กว้าง ชายหนุ่มนั่งขัดสมาธิบนพื้นไม้กระดาน ด้านหน้าเป็นกองสายบัว หลังจากที่เขาบอกว่าจะช่วยเธอทำกับข้าวด้วย หญิงสาวจึงให้เขาช่วยลอกสายบัว หลังจากสอนวิธีลอกสายบัวให้ดูแล้ว เธอจึงเดินเข้าไปในครัว ปล่อยให้เขานั่งลอกสายบัวอยู่คนเดียวหญิงสาวเดินเข้าไปในครัวแล้วเตรียมเครื่องปรุงสำหรับต้มกะทิสายบัวกับปลาทู โดยที่ปลาทูนึ่งบิดาของเธอซิ่งรถมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งซ่อมเสร็จไปซื้อจากตลาดมาให้ หลังจากที่เห็นบุตรสาวหอบสายบัวพรุงพลังกลับมา เธอนำหอมแดงกะปิเผาและพริกไทยขาวโขลกให้เข้ากัน นำปลาทูนึ่งมาย่างไฟเล็กน้อยเพื่อให้เกิดกลิ่นหอม แล้วจึงนำมะพร้าวที่บิดาเพิ่งปอกให้ไปใส่เครื่องปั่นแยกกากได้น้ำกะทิสดมารอไว้ จากนั้นจึงเดินออกไปจากครัวเพื่อดูว่าสายบัวลอกเสร็จหรือยัง แต่ก่อนพ้นหน้าประตูน้องชายของตนก็ขึ้นบันไดบ้านมาพอดี เธอได้ยินเขาเอ่ยทัก อ้าว ทำไมอาจารย์มาลอกสายบัวเองล่ะครับ ก็พี่สาวพบไงให้ช่วยลอก เขาตอบ ซึ่งเธอโผล่หน้าออกมาจากประตูไปพอดี น้องชายจึงหันมาโวยวาย พี่ขวัญ พี่ขวัญใช้ให้อาจารย์ลอกสายบัวได้ยังไงครับ น่าเกลียดจริง แล้วหันไปทางอาจารย์ เอามาครับผมลอกเอง อาจารย์ไปนั่งบนโซฟาดีกว่าครับ ว่าแล้วก็แย่งสายบัวจากมือคนเป็นอาจารย์ ไม่เป็นไรพบ แค่นี้เอง ลอกเล่นก็เพลินๆดีเหมือนกัน เขาว่า งั้นผมช่วยลอกแล้วกันนะครับ จะได้เสร็จเร็วๆ ขวัญบงกชส่ายหน้าให้กับน้องชาย ที่ตอนนี้เทิดทูนอาจารย์ราวกับเป็นเทวดาไปแล้ว งานเล็กงานน้อยก็จะไม่ยอมให้แตะต้อง งั้นถ้าเสร็จแล้วภพก็เอามาให้พี่ก็แล้วกัน พี่จะไปทำอย่างอื่นต่อ เธอสั่งน้องชายแล้วเดินเข้าไปในครัวเพื่ออุ่นอาหารและทำอย่างอื่นเสริมเล็กน้อยจนเสร็จ เมื่อเห็นว่าสายบัวใกล้ลอกเสร็จแล้ว เธอจึงนำหัวกะทิมาใส่ในหม้อเล็กน้อย เคี่ยวจนกะทิแตกมัน แล้วนำเครื่องที่ตำเมื่อครู่นี้ลงผัดจนได้กลิ่นหอม แล้วเติมหัวกะทิกับหางกะทิที่เหลือใส่ปลาทูลงไปจนเดือดกมลภพก็เอาสายบัวที่ลอกและหักเป็นชิ้นๆพอคำมาส่งให้ แล้วเดินออกไป ส่วนคนเป็นเจ้านายของเธอก็เดินตามมาด้วยเช่นกัน เขายืนกอดอกพิงขอบประตู ดูเธอทำอาหารแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เห็นเธอปรุงรสแล้วตักใส่ช้อนเล็กชิม พลางเติมโน่นเติมนี่ไปพลาง เมื่อกลิ่นต้มกะทิสายบัวปลาทูหอมยั่วน้ำลาย คนที่ยืนกอดอกอยู่ก็เดินมาข้างหลังชะโงกหน้ามองผ่านไหล่ของเธอ ผมขอชิมบ้างสิ เสียงนุ่มทุ้มที่ดังอยู่ข้างหูทำให้คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าขนลุกซู่จนต้องห่อไหล่ เธอรู้สึกจั๊กจี้แปลกๆ จึงขยับตัวออกไปด้านข้างแล้วยื่นทัพพีให้เขา ชายหนุ่มอมยิ้มให้กับอาการประหม่าของเธอ แต่ทำเป็นเหมือนไม่รู้ตัวว่ากำลังทำให้เธอเขินอาย เขารับทัพพีมาตักน้ำต้มกะทิสายบัวชิมบ้างแล้วเอ่ยชม อืม รสชาติไม่ขี้เหร่จริงๆด้วย ชายหนุ่มเย้าที่เธอเคยบอกไว้ว่ารสชาติอาหารที่เธอทำนั้นไม่ขี้เหร่นักหรอก หญิงสาวอ้าปากค้าง เพราะไม่คิดว่าเขาจะจำเรื่องเล็กน้อยที่เคยบอกให้ฟังได้ งั้นตั้งโต๊ะเลยนะคะ เธอเอ่ยขึ้นเพราะเห็นว่าใกล้ค่ำเต็มที ก็เอาสิ เดี๋ยวผมเรียกคุณพ่อกับภพมากินด้วยกัน พูดราวกับเป็นครอบครัวของตัวเองไปแล้ว ก็ตามใจค่ะ อย่าลืมเรียกนายเอกมากินด้วยกันนะคะ เธอว่าแล้วปิดเตาแก๊สก่อนจะหันไปหยิบชามใบใหญ่ เขาชะงักเท้าที่กำลังจะก้าวออกไปแล้วหันมาบอกเธอว่า เมื่อกี้ตอนลอกสายบัว ผมสัมภาษณ์ภพแล้วนะ หน่วยก้านเขาดีทีเดียว เห็นผลงานของเขาแล้วด้วย เป็นอันว่าผมตกลงรับภพเข้าไปอยู่ทีมเดียวกับเรา จริงหรือคะ หญิงสาวถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น อือ จริงสิ ว่าแต่คุณพ่อเขาจะอนุญาตให้ภพไปร่วมทีมหรือเปล่า นั่นสิคะ พ่อก็อยู่คนเดียวด้วย ก่อนหน้านี้ฉันก็ลืมคิดเรื่องนี้ไป เธอว่าเสียงอ่อยๆ เพราะตอนนั้นคิดแต่ว่าจะช่วยเขาเท่านั้น แต่พอถึงตอนนี้เพิ่งนึกออกว่าหากกมลภพต้องไปทำงานกับทีม พ่อของเธอก็ต้องอยู่ตามลำพัง เพราะที่นี่แม้จะอยู่ไม่ไกลกรุงเทพ แต่หากต้องเดินทางไปกลับก็ถือว่าเสียเวลามากอยู่พอสมควร แล้วตาภพก็ยังเรียนไม่จบด้วยสิคะ นี่ก็เทอมสุดท้ายอีกเป็นเดือนถึงจะจบ เธอว่า เราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร แค่ได้รู้ว่าเรามีคนร่วมทีมที่ถนัดงานด้านไหนบ้าง ก็ถือว่าเริ่มต้นดีแล้ว เวลาอีกเดือนสองเดือนให้พบสอบเสร็จเรารอไหวน่ะ เพราะว่า แล้ววันจันทร์นี้ล่ะคะ ที่คุณนัดทุกคนมาประชุมร่วมกัน ฉันไม่แน่ใจว่าพบจะติดเรียนหรือเปล่า ผมคุยกับพบแล้ว เขาว่างช่วงบ่าย หญิงสาวพยักหน้า งั้นพบคงไม่มีปัญหา มีแต่พ่อนี่แหละ งั้นคุณจะไปตามพ่อกับพบก็ไปเถอะ ขวัญบงกชจัดโต๊ะอาหารเสร็จเรียบร้อย ซึ่งโต๊ะอาหารในบ้านของเธออยู่ติดกับครัว เพียงแต่เปิดเป็นพื้นที่โล่ง ไม่กั้นผนัง ลมพัดเย็นสบาย มองเห็นวิวนาบัวอย่างสวยงาม ส่วนโต๊ะเป็นไม้แผ่นขนาดใหญ่ขัดเงา เก้าอี้เข้าชุดกัน มีพนักพิง ทุกคนมานั่งกันพร้อมหน้า บนโต๊ะมีแกงส้มดอกแค หมูแดดเดียว ต้มกะทิสายบัวปลาทู น้ำพริก และผักหลากหลายชนิด ซึ่งในนั้นก็มีไหลบัวลวกสำหรับจิ้มน้ำพริกด้วย แล้วก็มีปลาทูทอดอีกจานที่เหลือจากการทำต้มกะทิสายบัวปลาทู เอ่อ พ่อ กมลภพเอ่ยขึ้นกับบิดาอย่างตะกุกตะกัก เอ็งเรียกทำไม จะพูดก็ไม่พูด คนเป็นพ่อว่า คือ ภพจะไปทำงานกับอาจารย์กฤษครับ ทำงานที่เดียวกับพี่ขวัญ พ่อให้ภพไปนะ ท่านหันมอง แล้วแกไม่เรียนแล้วหรือ คนเป็นพ่อถาม เดือนหน้าก็จะจบแล้วไง มีงานทำเลย พ่อไม่ดีใจเหรอ บุตรชายว่า แล้วเอ็งต้องไปอยู่กับไอ้ขวัญเหรอ แล้วข้าล่ะ ก็ภพก็พาพี่ขวัญกลับมาเยี่ยมพ่อทุกวันหยุดไงจ๊ะพ่อ เออเออ เอ็งจะไปก็ไปเถอะ ถึงเอ็งอยู่ ข้าก็เหมือนอยู่คนเดียวนั่นล่ะ วันวันหนึ่งได้พูดกันซะที่ไหน มุดหัวอยู่แต่ในโรงรถไม่เห็นหน้าเห็นตา ทั้งสามคนถอนหายใจเฮือกใหญ่ สบายใจละสิ ข้าก็สบายใจเหมือนกัน พวกเอ็งไปกันหมด ข้าจะได้หาแม่ม่ายสวยๆ ลูกติดสักคนมาเป็นแม่เลี้ยงพวกเอ็ง แล้วทำพินัยกรรมยกสมบัติให้มันไปให้หมดเลย พ่อ สองเสียงอุทานพร้อมกัน เปล่า ข้าพูดเล่น แค่จะเอาไอ้โหน่งมันมาอยู่ด้วยเฉยๆ มันเล่าๆจะหนีออกจากบ้านเพราะแม่มันดุอย่างกับหมาอยู่พอดี ท่านเอ่ยถึงญาติลูกพี่ลูกน้องทั้งสามคนถึงได้ถอนใจอย่างโล่งอก
ค่ะจบบทที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะที่ติดตามรับฟัง ตอนนี้เรื่องราวก็ผ่านมาน่าจะเกินครึ่งทางแล้ว ต่อไปเรื่องราวจะเป็นอย่างไร อย่าลืมมาติดตามกันต่อนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะที่ติดตาม ส่วนใครอยากได้หนังสือสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจทิพย์ทิวานะคะ ขอบคุณค่ะ